สวัสดีครับทุกท่านนะครับมาดูสัญญาที่3-1ช่วงปลายเดือนเมษายนกันนะครับทุกท่าน อันนี้ก็จะเป็นช่วงสถานีกลางดงไปโรงงานยาหม่องนะครับทุกท่าน ตอนนี้ก็กำลังทยอยเติมดินนะครับแล้วก็ ทำการบดอัดนะครับให้คันดินมีขนาดที่แข็งแรงนะครับเพื่อที่จะเพิ่มระดับความสูงของคันดินต่อไปนะครับทุกท่าน เนี่ยครับแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังทยอย ทำคันกั้นดินอยู่นะครับเห็นไหมครับตอนนี้รถอุปกรณ์ก็ กำลังดำเนินการทำงานนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มทยอยนำดินแล้วก็หินนะครับมาเทไว้เพื่อทำการเพิ่มระดับของคันดินนะครับ ตรงจุดนี้เป็นช่วงที่เลยโรงงานยาหม่องมานะครับไปที่แถวแถวบ่อขยะนะครับข้างๆตัวเส้นทางรถไฟทางคู่นะครับตอนนี้ก็กำลังขุดเตรียมพร้อมทำฐาน footing นะครับ ตรงจุดนี้ก็เหมือนกันนะครับข้างสะพานทางลงรถไฟทางคู่ก็ตอนนี้กำลังขุดหลุมเตรียมพร้อมทำฐาน footing แล้วนะครับหลังจากที่ทำการเจาะเสาเข็มมาแล้วนะครับทุกท่าน สวัสดีครับทุกท่านนะครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับมาอัปเดตสัญญาที่3-1กันนะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะเริ่มต้นจาก ช่วงบันไดม้านะครับไปจนถึงสถานีมวกเหล็กนะครับ โดยในแนวเส้นทางที่ผมขี่อยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นตามแนวเส้นสีเขียวนะครับส่วนแนวเส้นทางของรถไฟความเร็วสูงก็จะเป็นไปตามแนวเส้นสีเหลืองนะครับส่วนเส้นสีม่วงนี่เป็นเวลาผมลงพื้นที่นะครับทุกท่านก็จะขี่ตามแนวเส้นทางแบบนี้นะครับเพราะว่าแนวเขตของเส้นทางรถไฟความเร็วสูงเขายังไม่ได้มีการเปิดพื้นที่นะครับเลยทำให้ผมไม่สามารถขี่ไปตามแนวเส้นทางของรถไฟความเร็วสูงได้นะครับทุกท่าน ตอนนี้นะครับความคืบหน้าก็จะมีเฉพาะช่วงปลายของเส้นทางนะครับ จะอยู่แถวแถวร้านก๋วยเตี๋ยวเจ๊น้อยลงกุลีนะครับเนี่ยครับตอนนี้ก็ทางผู้รับเหมาก็ เพิ่งเข้ามาสำรวจหน้าดินตรงบริเวณแถวนี้นะครับจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ สร้างสะพานปางอโศก2นะครับทุกท่านเห็นไหมครับตอนนี้ก็กำลังเข้ามาสำรวจเส้นทางอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็สำรวจหน้าดินนะครับทุกท่านเพื่อที่จะไปใช้ในการออกแบบการก่อสร้างต่อไปนะครับเนี่ยครับ ก็ตำแหน่งก็จะอยู่ตรงจุดที่เป็นหมุดสีแดงนะครับเห็นไหมครับห่างจากร้านก๋วยเตี๋ยวเจ๊น้อยลงกุลีมาก็น่าจะประมาณสัก1กิโลนะครับทุกท่านก็จะอยู่ช่วงปลายๆของเส้นทางพอดีนะครับช่วงที่เส้นทางจะกลับมาขนานกันอีกทีกับแนวเส้นทางของรถไฟทางไกลนะครับก็จะอยู่ข้างหน้าหลังจากนี้อีกไม่ไกลแล้วนะครับทุกท่าน ตำแหน่งบริเวณนี้แหละครับเป็นแนวเขตที่เส้นทางรถไฟความเร็วสูงนะครับกลับมาขนานกันกับแนวเส้นทางของรถไฟทางไกลอีกรอบนะครับตอนนี้ก็ ยังไม่ได้มีการทำอะไรเพิ่มเติมนะครับสำหรับตรงบริเวณนี้นะครับมีแค่การ รื้อย้ายเสาโทรเลขไว้เฉยๆนะครับ เนี่ยแหละครับทุกท่านนะครับตรงแถวบริเวณนี้ก็ตอนนี้ไม่มีเสาโทรเลขอยู่แล้วครับโดนทำการรื้อย้ายออกไปเรียบร้อยนะครับ ตรงบริเวณแถวนี้ก็จะถูกสร้างเป็นเส้นทางยกระดับนะครับในอนาคตนะครับ คาดว่าตรงบริเวณสะพานเกือกม้าตรงนี้นะครับเส้นทางรถไฟความเร็วสูงก็น่าจะมีขนาดที่สูงกว่าสะพานเกือกม้าตรงนี้แน่นอนนะครับทุกท่าน พอมาถึงโค้งตรงนี้นะครับเส้นทางรถไฟความเร็วสูงก็จะทำการเปลี่ยนฝั่งแล้วนะครับทุกท่าน ก็จะย้ายฝั่งไปอยู่ทางซ้ายมือแล้วครับหลังจากนี้นะครับก็จะอยู่ทางซ้ายมือเพื่อที่จะมารอเชื่อมต่อกับตัวสัญญาที่ 1-1 นะครับที่ทำการก่อสร้างเส้นทางระดับดินไว้รอแล้ว ตรงบริเวณหน้าสถานีปางอโศกเลยนะครับทุกท่าน สะพานเกือกม้าตรงนี้นะครับเท่าที่ลงพื้นที่มาดูหน้างานจริงนะครับค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในการก่อสร้างเส้นทางรถไฟความเร็วสูงนะครับจุดเริ่มต้นจากปางอโศกมาที่นี่ก็เป็นเส้นทางระดับดินนะครับเพราะฉะนั้น น่าจะมีโอกาสเป็นไปได้มากที่จะ เป็นโครงสร้างที่ลอดใต้ตัวสะพานเกือกม้านี้แน่นอนนะครับ คาดการณ์ว่านะครับเส้นทางยกระดับน่าจะมีจุดเริ่มต้นจากตรงบริเวณนี้แน่นอนนะครับตรงตู้ไฟนะครับ แล้วหลังจากเลยตู้ไฟไปก็จะเป็นเส้นทางระดับดินนะครับไปเชื่อมต่อกับสัญญาที่ 1-1 ที่ทำการก่อสร้างเสร็จไว้แล้วนะครับ ตรงบริเวณข้างๆสถานี ปางอโศกฝั่งที่จะไปสถานีกลางดงนะครับทุกท่าน แนวเส้นทางรถไฟความเร็วสูงนะครับน่าจะมาหลังสถานีปางอโศกนะครับอาจจะได้มีการ รื้อถอนนะครับตัว ที่พักพนักงานเดิมหลังๆ ตัวสถานีออกนะครับเท่าที่ผมดูจากแนวเขตเส้นทางนะครับแต่ว่าตรงบริเวณแถวนี้ก็น่าจะคงไว้เหมือนเดิมนะครับทุกท่านเพราะว่าดูจากเส้นทางที่เขาสร้างมาแล้วนะครับมันก็น่าจะตัดผ่านมาข้างหลังของสถานีปางอโศกพอดีนะครับ เนี่ยครับทุกท่านนะครับแนวเส้นทางของรถไฟความเร็วสูงนะครับที่สร้างไว้ตั้งแต่สัญญาที่ 1-1 นะครับ ก็จะมีแนวเขตมาตามนี้เลยนะครับทุกท่าน ตรงจุดนี้ก็สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็สร้างตั้งแต่แรกๆเลยนะครับตรงบริเวณจุดนี้นะครับก็จะเป็นกรมทางหลวงนะครับเป็นผู้สร้างนะครับก็ สร้างด้วยเส้นทางทั้งหมดนะครับ 3.5 กิโลเมตรนะครับทุกท่านยังไม่ได้ถึงสถานีกลางดงนะครับไปถึงแค่ตรงบริเวณ สะพานเกือกม้าก่อนนะครับตรงจุดนี้นะครับก็เหลือแค่การติดตั้งรั้วนะครับ ส่วนการติดตั้งรั้วก็น่าจะเป็นผู้รับเหมา 3-1 นะครับทำการติดตั้งรั้วสีเขียวด้านข้างให้นะครับตอนนี้ก็ ยังไม่ได้ทำการติดตั้งนะครับก็ต้องรอให้ทางผู้รับเหมา ที่ 3-1 นะครับทำมาถึงตรงบริเวณแถวนี้ก่อนนะครับถึงจะได้มีการติดตั้ง รั้วสีเขียวด้านข้างให้เสร็จครบพร้อมกันทั้งหมดเลยนะครับทุกท่าน เดี๋ยวผมจะทำการเร่งสปีดของคลิปไปเลยนะครับทุกท่านเพราะว่าตรงจุดนี้ก็คือเขาทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกท่าน ก็เดี๋ยวเราไปดูความคืบหน้าตรงบริเวณช่วงต่อจากสัญญาที่ 1-1 ได้เลยนะครับซึ่งตอนนี้ก็จะมีการเปิดพื้นที่ไว้เล็กน้อยนะครับตรงบริเวณใต้สะพานเกือกม้านะครับทุกท่าน เนี่ยครับตอนนี้ก็เริ่มมีการเข้ามาเปิดพื้นที่ตรงบริเวณช่วงก่อนถึงสะพานเกือกม้าตรงนี้นะครับทุกท่านก็จะเป็นช่วงต่อระหว่างสัญญาที่ 1-1 กับ 3-1 นะครับก็ตอนนี้ก็เปิดพื้นที่ไว้เล็กน้อยแล้วครับตรงบริเวณจุดนี้ในอนาคตนะครับก็อาจจะต้องมีการสร้างเส้นทางทดแทนนะครับเพราะว่าเส้นทางเดิมนะครับอยู่ในแนวเขตของรถไฟความเร็วสูงนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าสร้างเส้นทางทับตรงนี้ก็จะต้องมีการสร้างทางใหม่ให้กับชาวบ้านนะครับ แนวเส้นทางทดแทนที่จะต้องสร้างทดแทนให้ชาวบ้านใหม่นะครับน่าจะไปติดแนวเขตกำแพงวัดกลางดงเลยนะครับทุกท่านน่าจะเบียดเลยแหละผมว่านะครับเพราะว่าดูจากแนวเส้นทางรถไฟความเร็วสูงแล้วน่าจะกว้างอยู่เหมือนกันนะครับทุกท่าน ตรงป่าบริเวณแถวนี้นะครับก็น่าจะอีกไม่นานน่าจะโดนเปิดพื้นที่แน่นอนนะครับทุกท่านเพราะว่าตรงจุดนี้ก็จะถูกก่อสร้างเป็นเส้นทางระดับดินนะครับเพราะว่าตอนนี้ผู้รับเหมาก็เปิดพื้นที่ยาวมาจนถึงหน้าสถานีกลางดงอีกฝั่งหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับทุกท่าน ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่สถานีกลางดงแล้วนะครับ คิดถึงของฝากนะครับก็ต้องคิดถึงกลางดงแน่นอนนะครับเพราะว่าถ้าเราเดินทางไปถนนมิตรภาพนะครับก็จะมี ร้านขายของฝากมากมายนะครับผมคิดว่าถ้าทุกท่านขี่รถบัสมาทางแถวนั้นก็น่าจะเห็นร้านขายของฝากอยู่เต็มสองข้างทางเลยนะครับก็คืออยู่แถวแถวกลางดงนี่แหละฮะทุกท่าน ถ้าทุกท่านนะครับอยากจะเดินทางไปซื้อของฝากนะครับที่ตรงถนนมิตรภาพนะครับก็สามารถมาลงที่สถานีรถไฟกลางดงแล้วก็เดินไปอีกประมาณสัก1 กิโลเมตรนะครับก็จะถึงร้านขายของฝากได้นะครับเรียงรายกันอยู่สองข้างทางเลยครับ ตรงจุดนี้นะครับก็เริ่มนำหินเข้ามาแล้วนะครับเพื่อเพิ่มระดับของคันดินนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็น่าจะทำการบดอัดนะครับ ตอนนี้นะครับรถอุปกรณ์ได้ทำการปรับแต่งหน้าดินอยู่นะครับแล้วก็สักหน่อยก็จะเตรียมการบดอัดนะครับเพื่อให้พื้นมีขนาดที่แข็งแรงนะครับ พอได้แข็งแรงได้ขนาดแล้วก็จะเพิ่มระดับคันดินไปจนได้ระดับนะครับ ถึงจะเตรียมพร้อมที่จะใส่หินคลุกบัวละเอียดต่อไปนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็คืออยู่ในขั้นตอนของการ เพิ่มขนาดความสูงของคันดินแล้วก็ทำการบดอัดอยู่นะครับเนี่ยครับก็สังเกตจากคันกั้นดินแล้วนะครับคันดินก็น่าจะมีการเติมเยอะอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่า คันกั้นดินค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรนะครับสำหรับช่วงกลางดงนะครับเห็นไหมครับตรงจุดนี้ก็ทยอยนำหินกรวดมาลงเหมือนกันนะครับทุกท่านนะครับน่าจะทำการเพิ่มระดับคันดินแล้วก็ทำการบดอัดให้สูงแน่นอนนะครับทุกท่านเห็นไหมครับน่าจะเพิ่มเยอะอยู่เหมือนกันผมดูจากระดับของเส้นทางแล้วนะครับ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่มันบังต้นไม้นะครับไม่สามารถถ่ายจากรถไฟได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพที่ผมลงพื้นที่ตั้งแต่ต้นเดือนเมษายนเอามาให้ทุกท่านดูประกอบก่อนนะครับทุกท่านนะครับแต่ว่าตอนนี้น่าจะมีความคืบหน้าเพิ่มขึ้นมาอีกระดับหนึ่งแล้วนะครับทุกท่านเดี๋ยวภาพของการอัปเดตของต้นเดือนพฤษภานะครับตอนนี้ยังไม่ได้ลงพื้นที่นะครับทุกท่านมีแค่ภาพถ่ายบนรถไฟนะครับผมก็เอามาให้ทุกท่านดูเพื่อความต่อเนื่องของคลิปนะครับจะได้เห็นว่า แนวเขตของเส้นทางนะครับมันไปยังไงบ้างนะครับทุกท่านเพราะว่าช่วงนี้ก็คือแนวเส้นทางก็จะไม่ได้ขนานกับ แนวเส้นทางรถไฟทางไกลนะครับ ก็จะขนานกันอีกทีก็คือนู่นเลยครับช่วงเลยโรงงานยาหม่องนะครับไปจนถึงจุดที่สะพานรถไฟทางคู่ลดระดับลงมาตรงนั้นแหละครับถึงจะกลับมาขนานกันอีกรอบหนึ่งนะครับทุกท่าน เนี่ยครับก็ตอนนี้ก็มีการเปิดพื้นที่นะครับแล้วก็เริ่มมีการนำดินมาเทนะครับเพื่อที่จะเพิ่มระดับของคันดินขึ้นมานะครับทุกท่าน ตอนนี้นะครับช่วงเลยโรงงานยาหม่องมาก็เริ่มมีการขุดหลุมนะครับเตรียมพร้อมที่จะทำฐาน footing แล้วครับตรงบริเวณแถวนี้นะครับเห็นไหมครับก็ตรงจุดนี้ก็คือเขาเข้าพื้นที่นะครับมาทำงานเสาเข็มตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับ ตอนนี้ก็เตรียมพร้อมที่จะทำ footing แล้วนะครับพอทำ footing เสร็จแล้วก็จะหล่อเสาตอหม้อเพิ่มขนาดความสูงของเสาต่อไปนะครับทุกท่าน ภายในปีนี้นะครับผมคาดการณ์ว่าน่าจะเห็นเสาตอหม้อขึ้น น่าจะเกือบ 60-70% แน่นอนนะครับทุกท่านเพราะเท่าที่ดูแล้วนะครับตอนนี้ผู้รับเหมาของสัญญาที่ 3-1 ก็ทยอยเร่งงานตรงช่วงที่เป็นเสาต่อหม้อค่อนข้างที่จะเยอะแล้วครับไม่ว่าจะเป็นช่วงทับกวางแล้วก็ช่วงมวกเหล็กตอนนี้ก็ทยอยทำเสาต่อหม้อขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะครับเท่าที่สังเกตดูนะครับตอนนี้ เนี่ยครับทุกท่านนะครับจุดที่เส้นทางกลับมาขนานกันอีกรอบนะครับตรงจุดนี้นะครับ ข้างสะพานยกระดับของรถไฟทางคู่ตอนนี้ก็เริ่มขุดหลุมเตรียมพร้อมที่จะทำฐาน footing แล้วครับจากที่ผมลงพื้นที่ตอนต้นเดือนเมษาตอนนั้นก็ยังทำงานเสาเข็มอยู่นะครับ พอมาตอนนี้ก็เริ่มทำฐาน footing ได้แล้วนะครับเห็นไหมครับตอนนี้เริ่มขุดหลุมให้ทุกท่านเห็นแล้วนะครับ หลังจากนี้นะครับรถไฟทางไกลก็จะโค้งรอบ แอ่งมวกเหล็กนะครับก็จะเป็นเส้นทางรถไฟโค้งเป็นครึ่งวงกลมนะครับส่วนรถไฟความเร็วสูงก็จะตรงมาตามแนวเขตของ แนวของรถไฟทางคู่เส้นใหม่ที่ทำการก่อสร้างขึ้นเป็นสะพานยกสูงเลยครับตอนนี้ก็มีการเปิดพื้นที่ไว้อยู่นะครับแต่ว่ามันโดนฝนตกมาก็เลยทำให้หญ้ามันเกิดขึ้นนะครับแต่ว่ามันก็จะมีร่องรอยของการเปิดพื้นที่ไว้ให้ทุกท่านเห็นอยู่นะครับทุกท่าน คาดการณ์ว่านะครับภายในต้นเดือนพฤษภาคมนะครับตรงบริเวณแถวนี้ก็น่าจะมีการเข้าพื้นที่เข้ามาทำงานเสาเข็มแน่นอนนะครับเพราะว่าตอนนี้งานเสาเข็มก็ จ่อมาจนถึงช่วงบริเวณนี้ทั้งสองฝั่งแล้วนะครับเพราะว่าฝั่งที่อยู่ทางวัดน้ำพุก็ตอนนี้นะครับช่วงสร้าง ตรงเมรุวัดน้ำพุตอนนี้ก็น่าจะทำงานเสาเข็มเสร็จแล้วนะครับ ส่วนตรงบริเวณช่วงทางโค้งของรถไฟตอนนี้ก็ เส้นทางรถไฟความเร็วสูงก็ทำการเจาะเสาเข็มมาจนถึงตรงโค้งของรถไฟทางไกลพอดีนะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับ ตอนนี้ก็ช่วงที่จะตรงเข้าไปที่วัดน้ำพุก็คือมีการเปิดพื้นที่ไว้แล้วนะครับเห็นไหมครับร่องรอยของการเปิดพื้นที่ไว้นะครับอันนี้ก็จะยังเป็นคลิปเดิมตอนที่ผมลงพื้นที่ ตอนต้นเดือนเมษาอยู่นะครับก็เอามาประกอบภาพให้ทุกท่านดูนะครับก็อย่างที่ผมเล่านะครับเพราะว่าช่วงปลายเดือนเมษาผมแค่ ขึ้นรถไฟถ่ายนะครับยังไม่ได้ลงพื้นที่นะครับทุกท่านก็เลยจะมีการนำคลิปเดิมมาประกอบให้ทุกท่านดูเพื่อให้คลิปมันต่อเนื่องกันนะครับทุกท่านเนี่ยครับร่องรอยของการเปิดพื้นที่ไว้นะครับของช่วงสัญญาที่ 3-1 บริเวณแถวๆวัดน้ำพุนะครับเนี่ยครับก็คงอีกไม่นานหรอกครับทุกท่านนะครับเส้นทางตรงจุดนี้ก็น่าจะโดนเข้ามาทำงานเสาเข็มแน่นอนนะครับทุกท่าน เนี่ยครับทุกท่านนะครับแนวเขตก็จะเข้ามาในตัววัดน้ำพุอย่างนี้เลยนะครับ ก็จะผ่านมาตรงแถวแถวหอระฆังตรงนี้นะครับแล้วก็จะผ่านไปอยู่ตรงบริเวณข้างเมรุวัดน้ำพุนะครับก็ตรงจุดที่เขาล้อมผ้าเขียวๆไว้ตรงนั้นนะครับตอนนี้นะครับบริเวณหลังเมรุวัดน้ำพุก็มีการทำงานเสาเข็มแล้วนะครับ แต่ช่วงที่จะ ข้ามมาตรงที่เต็นท์วัดน้ำพุตรงนี้อยู่นะครับก็ยังไม่ได้มีการทำงานเสาเข็มนะครับเนี่ยครับร่องรอยของการทำงานเสาเข็มตรงจุดนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ก็เตรียมพร้อมที่จะทำฐาน footing ต่อไปนะครับตอนนี้นะครับเราก็เดินทางเข้าสู่ที่ตัวสถานีมวกเหล็กแล้วนะครับทุกท่านเห็นไหมครับตรงสะพานยกสูงตรงบริเวณนี้นะครับ แนวเขตของรถไฟความเร็วสูงก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับทุกท่านก็จะ อยู่ในฝั่งซ้ายมือนะครับส่วนที่ผมถ่ายอยู่ตรงนี้ก็คือจะเป็น ทางฝั่งขวามือนะครับความคืบหน้าตรงบริเวณช่วงก่อนเข้าสถานีมวกเหล็กตอนนี้ก็มีการทำงานเสาเข็มเสร็จเรียบร้อยแล้วครับทุกท่านนะครับเหลือแค่รอทำฐาน footing ต่อไปนะครับซึ่งตอนนี้ทางผู้รับเหมาก็กำลังกบ พื้นตรงบริเวณที่ทำงานเสาเข็มไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับรอแค่ทำฐาน footing ต่อไปในอนาคตนะครับโอเคนะครับขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามรับชมคลิปนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับ สำหรับวันนี้ทางแอดมินก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ